เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินบะหมี่
โอ้โห
บะหมี่จัมโบ้อิ่มแบบจุใจกันไปเลยครับไหนๆก็กินแล้วมันจะต้องอิ่มนะฮะแล้วอร่อยด้วยชี้เป้าของถูกอีกที่หนึ่งครับบะหมี่จัมโบ้อิ่มจุใจอยากให้ลองแต่ต้องรอนะจ๊ะ
โอ้โห นี่ เอาเหรอ
เห็นไหมว่าลูกค้าเข้าคิวรออยู่หน้าร้าน
ใช่ลูกค้าเขาเยอะมากเลยยาวเลยนะแถว
อย่าเพิ่งยืนตาเขียวใส่พ่อค้านะ
ยาวมากจริง
แถวยาวมากจริงๆ
ใช่
บะหมี่จัมโบ้เมนูยอดฮิตนะครับของร้านบะหมี่ตาต๋องขายดีจนต้องรอคิวเพราะว่าจัดเต็มทั้งเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มเกี๊ยวหมูชิ้นใหญ่หมูแดงฉ่ำๆนะครับและก็ผักลวกในราคาเพียงหกสิบบาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ใช่ค่ะคุณต๋องนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าจุดเด่นของร้านเลยก็คือทำเองสิจ๊ะขายเองด้วยทั้งเส้นบะหมี่เกี๊ยวหมูนะคะแล้วก็หมูแดงเขาให้ล้นๆพูนๆแบบนี้เลยนะเมื่อก่อนอ่ะเขาขายเฉพาะบะหมี่ชามธรรมดาค่ะราคาสี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อไหวไหมนั่นน่ะห่อไม่ได้นั่นน่ะใหญ่ๆมากเกินแล้วนั่นน่ะให้
อุ้ยแทบจะไม่พอ
ตาตองแกให้เยอะเกิน
ให้เยอะมากต้องต่อกระดาษแล้วนะอีกนิดนึง
จริง ใช่ดูดูบะหมี่ก็จะเส้นล้นถ้วยโอ้โห
ใช่
ชอบเส้นแบบนี้นะ
โอ้ย
อย่างแม่หนูเนี่ยชอบกินแบบนี้ไปอิ่มเลยเนี่ย
ใช่ ชอบเลยชอบเลย
จุกจริงๆคุณ
อุ้ยแต่เขาให้เยอะให้เยอะขนาดนี้เลยอะแต่ราคาของเขาสิไม่ธรรมดามากๆราคาสี่สิบบาทขายได้ไงอะสี่สิบบาท
ใช่ ตาตองเอากำไรมาจากไหน
ให้เยอะมาก เอามาจากไหนอะกินได้หลายคนเลยนะ
อืม
นี่ไงต่อมานะคะใช่
โอ้โหมีเกี๊ยวอีก
มีเกี๊ยวมีหมูแดง
แก ไอ้แป้งแกเห็นไหมนั่นน่ะหมูแดงโอ้ยหลายคนถามกล้องบอกที่ไหน
เห็นแล้ว ทะลักออกมาแล้ว
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกติดตามไว้ก่อนนะ
อันนี้เน้นอิ่มอิ่มอร่อยมากๆนะคะต่อมาเนี่ยพอเยอะขนาดนี้ใช่ไหมมีลูกค้าเนี่ยซื้อไปแจกด้วยนะเขาก็เลยเพิ่มเส้นให้อีกแล้วก็เครื่องให้แน่นๆล้นๆอีกโอ้โหจนติดใจอะกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกกันปากต่อปากนะคะจนกลายมาเป็นเมนูฮิตเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณต่องเจ้าของร้านพร้อมกันนะคะ
มันมีเฮียประตูน้ำเขามาซื้อแล้วช่วยโควิดครับ
อา
แล้วเขามาซื้อยี่สิบห่อ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาบอกเขาเอาไปแจก ปรากฏว่าไหนๆเขาก็แจกผมก็เลยโปะให้มันก็เลยกลายเป็นพอไปถึงตลาดเขาเปิดดูว่ามันเยอะ
ค่ะก็เลยกลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเราไปเลย
ครับผมก็เลยเขาก็เลยมากันก็เลยเป็นกลายเป็นจัมโบ้จัมโบ้เขาก็ตั้งให้ด้วยผมไม่ได้ตั้งเอง
อ๋อเครื่องต่างๆเราทำเองไหมคะพวก
ทำเองหมดเลยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เส้นมะหมี่แผ่นเกี๊ยว
ค่ะ
หมูแดงแต่ไม่ได้เลี้ยงหมูเองนะ
อืมอย่างบะหมี่ก็คือทำเองเลย
ครับ ครับผมทำเองเลย
<chuckles> วันหนึ่งขายได้เยอะกี่ห่อคะจัมโบ้เราเคยนับไหม
ไม่เคยนับว่าแป้งวันละสามกระสอบกระสอบหนึ่งมันก็ถ้าทำเสร็จออกมามันจะตกอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบสี่โลสามกระสอบสามกระสอบไม่พอบางทีมันหมดเที่ยงนี้ก็หมดแล้ว
ก็ถ้าเกิดเกือบใช้แป้งวันหนึ่งใช้ตัวเส้นเนี่ยเกือบร้อยโล
ครับผมบางวันก็ร้อยโล
โถเนี่ยที่สมผลบุญเห็นไหม
นี่เลยโอ
มีเฮียมาซื้อที่ช่วงโควิดเอาไปแจกอ่ะ
้ ใช่ค่ะ
แกก็โปะเส้นเข้าไปอีกเอาไปกินกันที่อิ่มเลย
ใช่
นี่
ใจดีจังเลยอ่ะเขาการันตีมากเลยนะพ่อการันตีเรื่องความอร่อยนะคะ
โอ้โห
ด้วยยอดขายนี่เห็นเห็นกันไปเลย เฉพาะเส้นบะหมี่เนี่ยก็มากถึงวันละหนึ่งร้อยกิโลแล้วนะคะ
โอ้โห
เยอะมาก เจ้าของร้านเขาฝากบอกว่าเกรงใจลูกค้าที่ต้องรอนาน แต่รับรองว่าอร่อยคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน สามารถแวะไปชิมได้เลยนะคะ ที่ร้านบะหมี่ตาต๋อง
อืม
อยู่ในซอยเพชรบุรี สิบสองทับสอง ถนนเพชรบุรี เขตราชเทวีกรุงเทพนะคะ เปิดขายตั้งแต่
อืม
สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ของจะหมดก่อน ขนาดเยอะขนาดนี้ของยังจะหมดก่อนนะ
หมด ลูกค้ารอกันจนจนนาทีสุดท้ายอะครับนี่เพชรบุรี
ขายดีอ่ะ
สิบสองทับสอง นะครับไปกันได้เลยนะฮะตาต๋องใจดีด้วยแล้วให้เยอะด้วยแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านคือน่ากินด้วยคือบะหมี่แบบอยู่มานานแล้วอะเนาะ
ใช
การัน่ตีถึงความอร่อยไม่งั้นลูกค้าไม่รอหรอกลูกค้าใหม่ที่เข้าไปเนี่ยนะครับบางทีแล้วเนี่ยเราไปแล้วก็ใจในความหิวแล้วอยากกิน
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปยืนตาเขียวใส่ตาต๋องนะต้องให้กำลังใจตาต๋องนะตาต๋องใจดีมากอะ
ใช่ แต่ถ้าเห็นเนี่ยไม่มีใครกล้าตาเขียวเลยจริงๆรอนานก็รอเถอะ
ให้ขนาดนี้ มีแต่ยิ้มออก
ใช่ นี่เรากินได้กันทั้งครอบครัวเลยนะห่อเดียวนะ
ใช่ถ้าไปตอนแรกก็กะว่าจะไปเหมาสักห้าห่อสิบห่อนะ
ให้เยอะมาก ค่ะ
เรากินกันห่อเดียวบ้านเรากินหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ให้ข้างบ้านกินได้
อ่าใช
ได้แจกค่วามอร่อยกันไป
แจกจริงค่ะพ่อ
เว้ยไม่ไหวแล้ว
ให้เยอะมากจริงๆนะคะ
น่ากินจริงๆ สตอเบตงครับที่นี่เขาบอกว่ากินอาหารให้เป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหาร
ค่ะ
หลายๆที่นะครับตอนนี้พืชสมุนไพรของเราก็จะกลับมาแม้กระทั่งสตอของเราเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นสิ่งที่ต้องการนะครับคุณแม่คุณพ่อสตอท้องถิ่นเมืองเบตงขายดีจนต่างชาติเนี่ยซื้อกลับไปกินเป็นยากันแล้ว
ใช่ ค่ะ อือหือ
ในตอนนี้ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับแล้วก็สิงคโปร์สนใจซื้อเมล็ดสตอพื้นบ้านที่แม่ค้าเนี่ยนะครับแกะใส่ถุงขายหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลากลับไปกินกันที่บ้านนะครับจำนวนมากเลยนะคุณ
อืม ใช่ค่ะ
ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยดูดิ
ใหญ่จริง
อืม
บางคนนะคะเขาก็ซื้อไปกินเอง แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ซื้อไปทำอาหารขายค่ะ
เออ <coughs>
ราคาถุงเล็กนะคะ ครึ่งกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถุงใหญ่กิโลละ สามร้อย บาทนะคะ แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้สตอท้องถิ่นเบตงนะคะ ออกแล้วมีให้เลือกสองแบบเลยก็คือสตอดานนะคะ เม็ดก็จะใหญ่รสชาติจะออกขม แล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อย
ส่วนสตอข้าวเนี่ยนะครับเม็ดจะเล็กลงมานะครับรสชาติก็จะหวานมันขมไม่มากพันธุ์นี้นะครับต่างชาติจะชอบซื้อไอ้สตอเม็ดเล็กๆเนี่ยครับ
อืม อ๋อ ที่แบบขมไม่มากใช่ไหมอืม
ใช่ขมไม่มากมันจะมีความหวานนำอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะครับลูกค้าบอกว่า โอ้โหกินปริมาณพอดีเนี่ยช่วยลดเบาหวาน
อ๋อ
ลดความดันมีฤทธิ์เป็นยาระบายด้วย
โอ้ยดีมีประโยชน์ค่ะทำให้แม่ค้านะคะมีกำไรจากกาเอ่อจากสตอเนี่ย
นะครับ จากการ อืม
วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครกลัวปัญหากลิ่นปากจากสตอนะคะแม่ค้าแนะนำเคล็ดลับว่าแค่กินมะเขือเปราะตามไป
อืม
สองถึงสาม ลูกก็เอาอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม
นี่
แต่ถ้าคนที่ไม่ไม่กินมะเขืออีกอะบางคนก็ไม่กินมะเขืออย่างเงี้ย
อ๋อหนูไม่กิน
แปรงฟันดีครับ
แปรงฟันเลยจบจบ
น้ำยาบ้วนปากช่วยคุณได้ <laughs> จบ
แต่
กินไปเถอะกินไปก่อนและถ้าเกิดว่ากินแล้วกลัวมีกลิ่นปากแล้วไปคุยกับใครคุณจะไปยากอะไรคุณก็ให้เพื่อนข้างๆกินด้วยสิครับ
แต่จริงๆ ใช่กลิ่นเดียวกัน
จะได้เป็นพวกเดียวกับเรา
<laughs> แต่ของมีกลิ่นอะส่วนใหญ่แล้วอร่อย
อร่อย อร่อยจริงๆคุณ
มันใช่แล้วเวลาเรากินเราจะไม่รู้สึกถึงกลิ่นของเขาเพราะว่าอร่อยไง